ดีเหรอ
จะถ่ายรูปไข่เจียวมาทำอย่างกับนายแบบเนาะ เกิดไข่เจียวต้นฝีมือของน้องต้นเจียวไข่พี่สาวสองพันเจ้า จะได้กลิ่นคนนะต้น
ไม่กินกับพี่ เนี่ยผมก็
จ้างก่อนนะ ทอดไข่ไปได้ก็บ่จ้าง
ทอดไข่ได้ก็ได้กะ
โอ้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 ก็จะสะเด็นเต็มหน้าโอ้ ย โอ้ยเฮียนแบบ เจ้า
เชฟเชฟเชฟกระทะ
เทพเฮียนแบบ
เชฟกระทะลุ
พี่จะกินกระแกงโฮะนะ
เขาทอดไข่เจียวเขาแหละไง
ฮะ พ่อบ่าวทอดไข่ บ่าวทอดไข่เจียว แม่ครัวบ่ต้องน้องต้นทำเองอ้อยควันโฮมเปีย
ก็ไปยืดที่ควัน ที่ขอจานหน่อยไข่ไหม้เลย พี่สาวกินน้อยเดียวห้าหกแกนพี่สาวท้อ
เมียไหม้หมดอะ ตั้งในมันจะสุกก่อนนะต้น
ซุกอะ
ข้อ
เนี่ยโอ้ย
หมดเวยใส่หอมใหญ่ตัวกา
ใส่อีกอะ
บ่าวต้นทอดไข่ให้กินเจ้า
น่ากินก็ครับ